หลวงปู่ทวดหัวมวย เนื้อเมฆพัตร วัดอ่างทองสงขลา ปี ศูนย์หก สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระหลวงปู่ทวดนะครับ เรียกหลวงปู่ทวดหัวมวยนะครับ เนื่องจากว่ามีจุดด้านหลังนี้เป็นผมมวยนะครับ เขาก็เรียกกัน เขาก็เรียกกันหลวงปู่ทวดหัวมวยนะครับด้านล่างมีคำว่าวาจาสิทธิ์นะครับ ออกที่สงขลานะครับ วัดอ่างทอง ตอนนั้นท่านเจ้าอาวาสเนี่ยปรึกษากับทางอาจารย์ทิมนะครับ วัดช้างให้นะครับ ให้ช่วยมาบูรณะโบสถ์นะครับ ก็ได้ท้าสร้างหลวงปู่ทวดรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพิธีที่ค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียวนะครับ เพราะว่าได้เชิญเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในในยุคนั้นนะครับกว่า สองร้อย รูปนะครับ โดยเฉพาะเกจิอาจารย์ทางภาคใต้เนี่ยก็มีพ่อท่านคล้ายนะครับ อาจารย์นองหลวงปู่เขียวนะครับ วัดหลงบนนะครับ ส่วนทางภาคกลางเนี่ยก็ดังๆก็มีมีหลวงพ่อพรหมนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลวงพ่อแดงเขาบันไดอิฐนะครับ หลวงหลวงพ่อกวยก็มาด้วยนะครับ หลวงพ่อกวย หลวงปู่โต๊ะก็ร่วมด้วยนะครับ กว่า สองร้อย รูปนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเมฆพัตรนะครับ เนื้อเมฆพัตรซึ่งค่อนข้างเป็นในยุคในในช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นเนื้อที่พิเศษนะครับ ทำค่อนข้างยากนะครับ ในยุคนั้น ก็คือเขาจะต้องมีการหุงแร่นะครับ หุงแร่ หุงแร่ตะกั่วทองแดงดีบุกนะครับ เจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ ระหว่างนั้นในเบ้าหลอมเนี่ยก็มีการซัด ซัดด้วยกำมะถันนะครับ กำมะถัน ซัดด้วยปลอดนะครับ แล้วก็มีว่านนะครับ สบู่ดำ สบู่เลือดต่างๆนะครับ เข้าไปในเบ้าหลอมนะครับ เพื่อให้ได้เป็นธาตุกายสิทธิ์นะครับ ทำเนื้อเมฆพัดนี้ขึ้นมานะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยออกมาเนี่ยเนื้อจะออกสีดำนะครับ สีดำเป็นพื้น แล้วก็เหลือบด้วยสีครามนะครับ เหลือบด้วยสีคราม มีลักษณะมีลักษณะเปราะนะครับ ถ้าหล่นเนี่ยจะแตกเลยนะครับ ถ้าหล่นนี่จะแตก มีลักษณะเปราะนะครับ แต่ว่าในก็ก็ถือว่าเป็นเป็นโลหะธาตุที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ในตัวแล้วนะครับ กันกันสิ่งไม่ดีต่างๆนะครับ แล้วก็นำสิ่งดีๆต่างๆนะครับ อาจารย์ทิมนะครับในพิธีก็มีการอัญเชิญนะครับดวงจิตของหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้ มาร่วมปลุกเสกนะครับ โอเคเดี๋ยวลองชมดูนะครับเป็นพระที่ ไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดแล้วก็ราคาก็ยังไม่แพงมากอยู่หลักหลักพันนะครับ หลักพัน นะครับ ใบหน้าท่านก็เป็นใบหน้าตรงนะครับดวงตาชัดเจนนะครับ เป็นลักษณะมีตะเข็บนะครับมีตะเข็บ ประกบมีแบบหน้าหลังแล้วก็ประกบนะครับมีตะเข็บข้าง นะครับรอยตะเข็บด้านบน นะครับมีที่ โลหะเกินออกมานะครับก็ก็มีการเก็บงานนะครับมีรอย รอยตะไบเก็บงานด้านบนด้านข้างตรงอื่นก็คงมีเก็บ อะไรที่เกินมาเยอะช่างก็จะเก็บออกนะครับ พระจะเหลือบครามนะครับเหลือบสีน้ำคาสีคราม นะครับด้านข้างจะเขียน จะมีอักษรวาจาสิทธิ์นะครับหลวงปู่ทวดวาจาสิทธิ์ นะครับ ด้านหลัง นะครับเอกลักษณ์ก็คือจะมี มีมวยผมอยู่ด้านหลังนะครับตรงท้ายทอย นะครับ ตรงท้ายทอย ตรงสังคติด้านหลังนี่ก็จะเห็นมีมีรอยเป็นยันอยู่นะครับมีตัวอักขระ ครับตรงกลางนะครับแล้วก็มี รัศมีวงกลมสองชั้น นะครับแต่อ่านไม่ออกอยู่นะครับอันนี้ไม่ค่อย เนื่องจากว่า เป็นเขาแกะอยู่ในแม่พิมพ์นะครับปั๊มอยู่ในแม่พิมพ์ นะครับ ก็จะมองไม่เห็น เขาปั๊มปั๊มอยู่ใน ในหุ่นนะนะในหุ่นเทียนนะครับก็เลยมองไม่เห็น ครับ ปั๊มอยู่ในหุ่นเทียนนะครับก็มองไม่ไม่ชัดมากนะครับ เมฆพัดนี่มาตอกทีหลังไม่ได้นะครับ โค้ดเคิร์ดนี่ตอกนี่แตกเลยนะครับแตกทั้งองค์ ลายต่างๆนี่ก็เกิดในหุ่นเทียนตอนเจีย ตอนแต่งก็ต้องแต่งด้วยความระมัดระวังนิดนึง นะครับด้านก้นนะครับ บล็อกหุ่นเทียนด้านหน้าจะบางกว่านะครับ บางกว่าด้านหลัง โอเค หลวงปู่ทวดหัวมวยเนื้อเมฆพัด วัดอ่างทองสงขลา ปี ศูนย์หก ขอบคุณครับ